เจ้าเต็นอะไรไป ปัญญา นำหน้าเครียดเชียว
คือ ข้าอยากจะเขียนสาสน์ ส่งไปให้แม่หญิงที่ข้าพึงใจ แต่ข้าไม่รู้จะเริ่มเช่นไร
จงเขียนไปว่า ดวงใจของข้าเปรียบดังอาชาศึกที่พยศ แต่เมื่อได้พบเจ้า โลกทั้งใบก็หยุดหมุน
ที่ของท่านพี่อ่อนแยเกินไป การเข้าหาแม่หญิง ต้องใช้ยุทธวิธี
ถึงแม่หญิง กองกำลังใจของข้าได้ทำการโอบล้อมหัวใจของท่านไว้หมดแล้ว จงยอมจำนนแต่โดยดี เขียนรูปไก่ย่างไปให้เขาสิขอรับ ใครๆก็ชอบไก่ย่าง
ถ้ามันดูโง่ แต่ว่ามันได้ผล มันก็ไม่โง่นะ
บ่ต้องเขียนหยังให้ยาก แค่แนบเบี้ยเลี้ยงของเจ้าทั้งเดือนไป เดี๋ยวเขาก็หักเอง